ปล่อยน้ำก่อนเพื่อนๆแปลงนี้เราจะดำพรุ่งนี้เนาะ ปล่อยน้ำออกก่อน ถอนกล้านะวันนี้เพื่อนๆ ก็เลยว่าจะไปดูเห็ดซะหน่อยก่อนกลับบ้านเนาะ ไปไปดูเห็ดกันเพื่อนๆหมวกนี่แหละใส่อันนี้หมวก creator อันนี้หมวกใส่เห็ด ดูก่อนนะ โอ้โห เห็นแล้ว นี่เป็นเห็ดดินเนาะเพื่อนๆเห็ดดินแกงอร่อย นี่ได้ดอกหนึ่งแล้ว ใส่กัน นี่ นี่เห็ดดินนี่ อ่าอันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่จนเถา จนเถาเลย มีอีกไหมอ่ะ มีหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวไปเก็บดอกบานกัน โอ้นี่ไงดอกบานที่ นู่นอีกดอกหนึ่งอยู่ตามซอกเนาะเพื่อนๆ พอได้แกงอยู่มั้งวันนี้อะไรเนี่ยเห็ดอะไรดำๆไม่รู้จักไม่เอา นี่เห็ดขาวเห็ดขาว เห็ดดินเขาเรียกเห็ดดิน นี่ จะบานแล้วเป็นไข่เก็บเลยแล้วกัน เก็บเลย มีอีกไหม ข้างบน นี่ตรงนี้มีเห็ดหน้าวัวเห็ดหน้าวัว นี่ เห็ดหน้าวัวอันนี้อร่อย นี่ดอกนี้ อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอกหนึ่ง หวานพะเวเลย นี่ อู้อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เพื่อนๆคะ ว้าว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  ว้าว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  ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ โอ้ยเต็มหมวก เต็มหมวกแล้ว นั่นว้าว ว้ายว้า ว้าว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  เรียงกันเรียงกันเรียงกัน เรียงกันเรียงกันเรียงกัน อันนี้ตุ่มตุ่มน่ารักน่ารัก นี่ นี่ ว้าย โอ้อันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ หมาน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 พี่น้องเอ๋ย ได้กินแกงเห็ดอีกแล้วหมาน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 เห็ดหน้าแล เรียกเห็ดหน้าแล เกือบเต็มหมวกแล้ว มีอีกไหมอ่ะ ได้หนึ่งแกงแล้วเพื่อนๆค่ะเต็มหมวกเลยกินแกงเห็ดด้วยกันนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะพามาเก็บเห็ดเหมือนเดิม กินแกงเห็ดด้วยกันเพื่อนๆพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ